ไม่มีใครรับรู้หรอกว่าลูกเราเจออะไรมาบ้างเขาเจ็บปวดกับเหตุการณ์นี้มากขนาดไหน เขาเคยบอกว่าเราอยากอยู่เหมือนเดิมอ่ะที่เราเป็นชาวนาชาวสวนเหมือนเดิม ค่อยๆทำมาหากินกรีดยาง กลางเดือนขายยางสิ้นเดือนขายยางอยู่อย่างนั้นมีความสุขกว่า ไม่ได้ต้องมีคดีอะไรแบบนี้แล้วไม่ต้องเป็นไม่ต้องคอย ไปไหนมาไหนไม่ต้องคอยมองว่า เขาจะมองเราด้วยสายตายังไง
ค่ะ
มันจะมีความสุขมากกว่า
ค่ะ
แต่ในเมื่อเลือกไม่ได้ในเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
อยากจะบอกว่า เราก็ทำมาหากินเหมือนคนอื่นเขา
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราจะดัง ขึ้นมาเพราะว่าคดีน้องก็ต้องมองดูว่าถ้าเป็นคนอื่นล่ะถ้าเขาคิดว่าเขาจะดังเพราะคดีน้องแล้วมีแบบเนี้ยถ้าเขานั่งเฉยๆเขาไม่ทำมาหากินต่อตรงนั้นมาเลยเนี่ย เขาจะมีไหมวันเนี้ย
ใช่ค่ะ แต่เด้งก็ทราบว่าลุงพลเองก็เป็นคนที่ปล่อยวางเป็น บางทีก็หาความสุขใส่ตัว ลุงพลร้องเพลงก็ไพเราะ
ครับ
เดียนเพิ่งทราบนะคะ ตัวนี้กลายเป็นนักร้องไปแล้วเหรอคะลุง
คือเมื่อก่อนลุงทำงานอยู่ที่บริษัท ก็เป็นนักร้องนำ
อ๋อเหรอ
ครับเป็นนักร้องนำอ่าเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งอีสาน
โอ้ยเดียนไม่อยากจะคิดนะคะ ป้าแตนคงหลงเสียงผู้ชายคนนี้ละสิ
ก็คือเป็น
เขาร้องเพลงจีบเธอหรือเปล่าตอนสาวๆอ่ะ
อะไรนะ
น้องมากับคำว่าใช่
น้องมากับคำว่าใช่
เหรอ
ครับ
อยากฟังเสียงลุงพลแบบนิดหนึ่งได้ไหมคะ เอาที่เดียนกับรายการไม่โดนลิขสิทธิ์แล้วต้องไปขึ้นศาลตามไปด้วยล่ะค่ะ
ได้ครับ ก็จะมีเพลงที่ลุงเป็นเจ้าของ
ค่ะ
บทเพลงก็จะมีสิ่งเดียวที่ไอ้ขอแล้วก็เพลงความจริงในใจของอาจารย์เพชรสารัตน์ที่แต่งให้
ค่ะ
นะครับก็จะ ร้องนิดนึงเนาะอาจจะสะดุดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ ลุงร้องทีไรมันก็จะ นึกถึงน้องตลอด
ค่ะ
นะครับ อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ ประมาณนี้ครับอาจารย์
เรียนว่านะคะ วันหนึ่งเมื่อคดีทุกอย่าง แบบจบสิ้นท้องฟ้าเปิดสว่างไสวลุงพลก็มีอาชีพเสริมนะคะเรียนว่าเสียงของลุงก็สามารถนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองได้เรียนคิดค่ะเรียนจะไม่รบกวนแล้วเพราะเขาพูดเยอะอยากให้ป้าแตนค่ะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์
ขอบคุณบรรดา เอฟ ซี ต่างๆทั้งที่เขารักและเชื่อในความบริสุทธิ์ของเรากับบางคนที่เขาอาจจะยังไม่เชื่อแต่เขาก็ต้องรอฟังคำพิพากษาจริงไหมคะอยากให้ป้าแตนพูดกับ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามมาสามปีกว่าค่ะเรียนเชิญค่ะ
ก็ อยากจะบอกว่าถ้า เอฟ ซี ทุกท่านที่ดู รายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้นะคะ ลุงกับป้าขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะขอบคุณทุกท่านนะถึงแม้คนที่จะเห็นต่าง ป้าก็ขอบคุณเหมือนกันเพราะมันเป็น สิทธิของเขาที่เขาจะอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะว่าทุกอย่างมันก็ยังไม่ได้ตัดสินออกมา
ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยให้กำลังใจ คอยสนับสนุนสินค้าคอยดูคลิปดูไลฟ์ตลอดคอยเป็นห่วงว่าคนนั้นจะพูดให้ลุงป้าคนนี้จะ ข่าวช่องนี้จะออกมาอย่างนู้นอย่างนี้คือทุกคนห่วงตลอดเวลา เป็น เอฟ ซี บรรดา เขาเรียกว่าเป็นคุณแม่คุณย่าคุณยายเลย ที่มองลุงกับป้าเหมือนลูกเหมือนหลาน ขอบคุณ ตลอดสามปีกว่า ที่เราได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ให้กำลังใจมา
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่ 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 ไอ้เต็มไปหมดเลย